คุณโยม เวลาโกรธอย่าพูดอะไร เวลาทุกข์ใจ อย่าทำโดยไม่คิด เวลาผิด อย่าแก้ตัว เวลากลัว อย่าหนี เวลาอารมณ์ดีๆ อย่าสัญญา เวลามีปัญหา อย่าจมปลักนะ อยู่ ไม่มีใครทำให้เราด้อยค่า ตัวเราต่างหากที่ไม่เห็นค่าของตัวเอง อย่าตำหนิคนอื่น ทั้งที่ตัวเองเคยพลาด อย่ารังแกคนอื่น ทั้งที่ตัวเองเคยเจ็บช้ำ สิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ อย่าทำกับคนอื่นคนโยม เพราะไม่มีใครเอาใจใครได้ทุกคน หากทำถูกใจเขาก็มองว่าไม่ผิด หากทำไม่ถูกใจโยมทำดีแค่ไหน เขาก็มองว่าผิดอยู่ดี ดังนั้นปล่อยวางบ้างคุณโยม เพราะไม่มีใครครอบครองสิ่งใดๆในโลกได้ ไม่มีใครเป็นเจ้าของสิ่งใดแท้จริง แม้แต่ร่างกายของเรายังคืนสู่ธรรมชาติคนโยม ไม่มีใครรู้ว่าเวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตนี้ เราจะอยู่กันอีกสักกี่วัน ไม่ควรไปเสียเวลากับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง อย่าเริ่มต้นยามเช้าวันใหม่ ด้วยความรู้สึกแย่ๆนะ ยิ้มเอาไว้ เราจะรวย เราจะได้ดี เราจะมีความสุข เจริญพร